ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นยุค 90 แค่เห็นตู้โทรศัพท์เก่าๆ ข้างทาง คุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่แค่เหล็กสี่เหลี่ยม มันคือยุคหนึ่งของชีวิตที่ไม่มีวันย้อนกลับมา ตู้โทรศัพท์เคยเป็นที่ที่เราไปยืนรอต่อคิว เหรียญเต็มกระเป๋า บัตรโทรศัพท์ขูดจนเป็นรอย จำเบอร์โทรศัพท์คนเป็นสิบๆ เบอร์โดยไม่ต้องจด และแต่ละเบอร์มีความหมายมากกว่าที่เราคิด ถ้าจะโทรหาคนสำคัญ ต้องยืนลุ้นว่าใครจะเป็นคนรับสาย เพราะสมัยนั้นโทรเข้าเบอร์บ้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โทรจีบสาว แต่ดันเป็นพ่อเขารับก่อน หัวใจกระตุกแรงกว่าตอนสารภาพรักเสียอีก ย้อนกลับไปปีพุทธศักราช 2522 องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยเพิ่งเริ่มติดตั้งตู้โทรศัพท์แบบหยอดเหรียญ 100 เครื่องแรกในกรุงเทพ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ แค่นั้น มันกลายเป็นเครือข่ายสื่อสารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ จนยุครุ่งเรืองมีมากกว่า 200,000 ตู้ทั่วไทย 200,000 ตู้ที่เคยทำหน้าที่เชื่อมคนไกลให้ใกล้ เชื่อมความคิดถึงให้เป็นเสียงจริง เชื่อมข่าวดี ข่าวร้าย และคำบอกรักที่เก็บไว้นานเกินไป ในยุคที่มือถือยังแพง โทรศัพท์บ้านก็ติดตั้งยาก ตู้โทรศัพท์คือทางเดียวที่เราจะได้คุยกับใครสักคน มันเลยมีเรื่องราวอยู่ในนั้นมากกว่าที่เห็น บางคนโทรแจ้งข่าวดีเรื่องสอบติด บางคนโทรร้องไห้เพราะความรักเพิ่งพัง บางคนโทรกลับบ้านครั้งแรกหลังจากมาทำงานกรุงเทพ และบางคนโทรบอกแม่ว่ากลับช้าไม่ต้องห่วงนะ ตู้โทรศัพท์สาธารณะคือไดอารี่ของคนทั้งประเทศ แต่เป็นไดอารี่ที่ไม่มีใครเขียน มีแต่เสียง ความคิดถึง และเหรียญที่หล่นลงไป ปุ่มกดยางที่สีเริ่มหลุด ฝุ่นที่เกาะเต็มเครื่อง คราบสนิมที่กินตัวตู้จนผุ ทั้งหมดคือหลักฐานว่ามันเคยทำหน้าที่หนักขนาดไหน โทรออกเป็นหมื่นครั้ง รับสายเป็นหมื่นคน แต่ไม่เคยบ่น ไม่เคยขอให้ใครดูแล พอมือถือเริ่มถูกลง อินเทอร์เน็ตเริ่มเร็วขึ้น โปรโทรฟรี โปรรายเดือนเข้ามา ตู้โทรศัพท์ก็เริ่มเงียบลงอย่างช้าๆ ไม่มีใครยืนต่อคิว ไม่มีเหรียญในกระเป๋า ไม่มีเสียงติ๊ดๆ เตือนเงินใกล้หมด ไม่มีเสียงหัวเราะของเพื่อนที่แอบฟังอยู่ข้างหลัง บางตู้วันนี้กลายเป็นบ้านของสัตว์จร บางตู้กลายเป็นที่ทิ้งขยะ บางตู้ถูกทิ้งกลางแดดจนซีดทั้งหลัง และบางตู้ถูกย้ายเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เพราะมันกลายเป็นเรื่องเล่าของชาติไปแล้ว แต่สำหรับคนที่เคยใช้จริงๆ ตู้โทรศัพท์ไม่ใช่ของเก่า มันคือช่วงเวลาที่เรายังเชื่อว่า ความรักเริ่มต้นจากการกล้ากดเบอร์ของใครสักคน คือยุคที่ทุกบทสนทนามีค่า เพราะต้องจ่ายด้วยเหรียญ คือโลกที่ช้ากว่าแต่จริงใจกว่า และทุกเสียงที่พูดออกไป เราอยากพูด